สวัสดีครับ พบกับน้าแอดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับนะจะมานำเสนอกิจกรรมประจำเดือนของเกมอสุราออนไลน์นะครับ นั่นก็คือกิจกรรมคืนดวงตาณป่าช้าหลอนนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ จนถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ปี หกหก นะครับ การเล่นกิจกรรมนะครับจะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือการหาลูกตาศพนะครับ จากอีกา Halloween นะครับ วิธีการหาลูกตาศพนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ให้ผู้เล่นโจมตีนะครับ monster นะครับที่มีชื่อว่าอีกา Halloween นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เมื่อผู้เล่นโจมตีนะครับ ก็จะได้ลูกตาศพนะครับ แล้วก็ขนอีกา Halloween นะครับ เดี๋ยวนาจะให้ดูนะครับว่าลูกตาศพเป็นแบบไหนนะครับ นี่อันนี้นะครับ ไอเทมลูกตาศพนะครับนะแล้วก็อีกไอเทมหนึ่งนะครับก็คือขนของอีกา Halloween นะครับนะณตอนนี้นะครับ กิจกรรมเนี่ยมันจะมี monster นะครับอีกา Halloween เนี่ยนะครับปรากฏนะครับทั่ว map ของอสุรานะครับนะ map ละ สามสิบ ตัวนะครับ ผู้เล่นก็ทำการนะครับ หาลูกตาศพนะครับจากอีกา Halloween ได้เลยนะครับนะแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยจะสามารถโจมตีอีกา Halloween นะครับในระยะ สี่ ช่องเท่านั้นนะครับนะแล้วก็จะมีได้ลูกตานะครับ ต่อหนึ่งวันเนี่ยสามารถหาได้ สิบห้า ลูกตานะครับนะแต่ขนของอีกา Halloween นะครับสามารถหาได้เรื่อยๆนะครับ ลูกตาศพแล้วก็ขนของอีกา Halloween นะครับจะเก็บสะสมนะครับไปไว้ใช้ในกิจกรรมส่วนที่สองนะครับ ซึ่งกิจกรรมส่วนที่สองนะครับจะมีตามรอบนะครับนะอ๋อนอกจากลูกตาศพแล้วก็ขนอีกา Halloween นะครับ ผู้เล่นยังจะได้กระทงธรรมดานะครับ มาใช้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนวิธีการใช้กระทงนะครับ เดี๋ยวนะจะบอกอ่าต่อไปนะครับ แล้วก็มีอีกสองวิธีนะครับที่ผู้เล่นนะครับจะได้ลูกตาศพเพิ่มนะครับ ก็คือการทำภารกิจนะครับ quest ประจำวันนะครับนะตรงนี้นะครับภารกิจ quest ประจำวันเนี่ยนะครับครบเจ็ดครั้งนะครับต่อวันนะครับ ผู้เล่นก็จะได้ลูกตาศพมาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็นะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือให้ผู้เล่นนะครับทำการเข้าร่วมกิจกรรมประจำวันนะครับ อย่างเช่นกิจกรรมปกป้องหมู่บ้านนะครับ พิทักษ์ Southern Fort นะครับนะพวกนี้นะครับ ผู้เล่นก็จะได้ลูกตาศพนะครับมาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับ หลังจากจบกิจกรรมนะครับ และก็อีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับผู้เล่นสายสนับสนุนเกมนะครับ ก็สามารถซื้อนะครับลูกตานะครับได้จากร้านค้าโซนเลยนะครับนะในหัวข้อของกิจกรรมนะครับก็จะมีนะครับ นี่นะครับไอเทมลูกตาเทียมนะครับ จะใช้แทนลูกตาศพได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็การใช้ลูกตาเทียมนะครับ ของรางวัลที่ได้จากการใช้เนี่ยนะครับ จะเป็นของรางวัลที่ไม่ผูกมัด ไอ ดี ด้วยนะครับ นะในส่วนที่สองของกิจกรรมคืนดวงตาณป่าช้าหลอนนะครับนะ ก็ผู้เล่นนะครับจะเข้ากิจกรรมได้ก็ตอนเวลาที่น้าบอกนะครับ ในช่วงกิจกรรมก็คือสาม ช่วงนะครับนะตอนนี้ก็ถึงเวลากิจกรรมนะครับ ก็กดเข้าร่วมนะครับ อย่างที่น้าบอกไปตอนต้นนะครับ ผู้เล่นจะต้องมีลูกตาศพนะครับ แล้วก็ ขนของอีกา Halloween นะครับ เพื่อว่าป้องกัน buff จากอ่า monster นะครับซากศพไร้ดวงตานะครับ เมื่อมาอยู่ใน ช่วงกิจกรรมนะครับนะผู้เล่นก็ ทำการโจมตีนะครับ monster นะครับ เพื่อ คืนดวงตานะครับ ให้กับซากศพไร้วิญญาณนะครับ นะ ก็นี่นะครับนะ ตามดวงตาที่เราหาได้นะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องเป็นระยะไกลนะครับ เราก็จะเดินคืนดวงตานะครับให้กับ ซากศพนะครับ แล้วก็นะครับใน map กิจกรรมนะครับ จะมี monster นะครับที่ชื่อว่านางตานีนะครับนะ นางตานีเนี่ยก็จะให้ ของขวัญนะครับเป็น ใบตองนะครับให้กับเรานะครับ ถ้าเราเดินหานางตานีได้นะครับ ก็ จะได้ใบตองเพิ่มนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับ หลังจากที่เราลงมาแล้วนะครับนะ เราจะได้กล่องของขวัญ โรควิญญาณนะครับ สีดำนะครับนี่เป็นของรางวัลนะนี่ ถ้าเปิดกล่องนะครับก็จะสุ่มนะครับได้ไอเทม ต่างๆนะครับ ไอเทมที่สำคัญนะครับก็จะเป็นตั๋ว แลกรางวัลกิจกรรมนะครับ ก็จะแลกได้หลายอย่างนะครับนะชิ้นต่อมาก็จะเป็นกล่องสุ่มพาหนะนะครับ ระดับ S นะครับ นะแล้วก็จะได้ ชิ้นส่วนนะครับ เป็นใบตองแห่งสวรรค์นะครับ ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับเราจะไว้ใช้ ใช้คราฟนะครับนะไอเทม เมื่อ ดวงตาหมดนะครับนะ เราก็จะไม่สามารถที่จะ คืนดวงตาให้กับซากศพไร้วิญญาณได้นะครับ ก็ออกจากกิจกรรมได้เลยนะครับหรือว่าใครจะเดินวนเวียนนะครับหานางตานีนะครับเพื่อสะสมนะครับใบตองนะครับ มาไว้คราฟก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวนะ ให้ดู นะครับใบตองนะ นี่นะครับนะใบตองก็จะสามารถคราฟนะครับ ไอเทมนะครับก็จะมีอันนี้ บอลลูนนะครับ นะ มีชุดอันนี้ด้วยนะครับชุดอสูรน้อยแห่งความโลภสีม่วงนะครับ นี่ ครับก็สามารถคราฟได้นะครับ แต่ว่าแต่ละอย่างนะครับแต่ละไอเทมเนี่ยก็จะใช้ ใบตองแห่งสวรรค์ต่างกันนะครับแล้วก็ บางชุดนะครับที่ไม่ต้องการล็อก ไอ ดี นะครับก็จะมี ชิ้นส่วนของลูกตาเทียมเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมที่ ได้ของรางวัลเหมือนกันนะครับแต่ต้องเป็นไอเทมที่ซื้อจากร้านค้าโซนนะครับนะก็จะเป็นการกิจกรรมลอยกระทงนะครับ ที่เป็นเสริมเข้ามานะครับ หลังจากกิจกรรมของคืนดวงตาณป่าช้าหลอนนะครับนะ ก็จะเข้ามาจากวิหารเริ่มต้นนะครับนะ ตรงนี้นะครับเราก็เข้ามาเนี่ยเราสามารถเอากระทงมาลอยได้นะครับนะ ตามกระทงที่เราหา drop จากอีกานะครับแต่ว่าการลอยกระทงจากการ drop จากอีกานะครับจะ ไม่ได้ของรางวัลนะครับนะจะต้องเป็นกระทงโซนเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ของรางวัลนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เสียเปล่านะครับเพราะว่าการลอยกระทงจาก อีกานะครับนะเราจะได้เรื่องของ แต้มของ บี พี นะครับนี่ บี พี รายวันนะครับซึ่งมีการลอยกระทงนะครับสิบครั้งนะ ตรงนี้เราก็จะรับสามสิบแต้มนะครับนะ ก็จะเป็นการสะสมการลอยกระทงนะครับ สำหรับ บี พี นะครับ ส่วน บี พี นะครับก็มีรางวัลตามระดับนะครับ นะผู้เล่นก็สามารถเข้ามาเล่น เก็บสะสมคะแนน บี พี นะครับเพื่อ ขยับเลเวลนะครับแล้วก็รับของรางวัลตามเลเวลนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการแนะนำการเล่นกิจกรรมคืนดวงตาณป่าช้าหลอนนะครับหรือว่ากิจกรรม Halloween นะครับของเกมอสุราออนไลน์นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เล่นง่ายนะครับนะแล้วก็ได้ของรางวัลต่างๆมากมายนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยนะเห็นว่าควรทำนะครับแล้วก็ผู้เล่นเก่าด้วยนะครับที่อยากจะได้เรื่องของ พาหนะใหม่ๆนะครับนะหรือว่าของอาวุธทองนะครับนะเซิร์ฟนะที่ใช้ในการแนะนำนะครับจะเป็นเซิร์ฟใต้พิภพนะครับส่วนเซิร์ฟของ ไอ้น้ำนะครับ ก็จะยังไม่มีของทองนะครับ แต่ก็ได้เป็นอของรางวัลอื่นๆแทนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อนำมาเพิ่มพลังใจในการทำคลิปให้นะต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย